ดงพญาไฟ ผืนป่าที่รู้จักกันในนามป่าแห่งความตาย เพราะทุกก้าวย่างในป่าแห่งนี้ล้วนมีความตายแฝงอยู่ มีผู้คนมากมายที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ในป่าแห่งนี้ ดงพญาไฟ เป็นชื่อของป่าดงดิบที่เรียกได้ว่ามีคำล่ำลือในเรื่องของความอาถรรพ์มาอย่างยาวนาน ในอดีตนั้น ผืนป่าแห่งนี้ เป็นเส้นทางที่พรานจอมขมังเวททั้งหลายจะใช้ทดลองวิชาอาคมของตนเองว่ามีความสามารถอยู่ในระดับใด พรานหลายคนนั้นสามารถเอาตัวรอดออกมาจากป่าอาถรรพ์แห่งนี้ได้อย่างปลอดภัย แต่ก็มีพรานจำนวนไม่น้อยเช่นกันที่ต้องเอาชีวิตไปทิ้งอย่างไร้ค่า นี่ขนาดว่าเป็นพรานผู้ชำนาญการเดินป่า ยังต้องเสี่ยงตายขนาดนี้ หากว่าเป็นคนธรรมดาแล้วย่อมไม่ต่างจากแมงเม่าบินเข้ากองไฟ โอกาสที่จะรอดกลับมานั้นน้อยมาก ในผืนป่าแห่งนี้นั้น นอกจากความอาถรรพ์จากภูตผีปีศาจและบรรดาวิญญาณต่างๆ รวมถึงเจ้าที่เจ้าทางแล้ว เส้นทางในการเดินทางก็เต็มไปด้วยความลำบาก ไม่มีถนน ไม่มีจุดบอกเส้นทาง มีแต่สัตว์ร้ายและโรคไข้ป่าที่พร้อมจะทำลายชีวิตผู้มาเยือนทุกขณะ นอกจากนั้นป่าดงพญาไฟยังเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่พระภิกษุผู้มีจิตแก่กล้าใช้ในการฝึกฝนตนเอง เกจิอาจารย์หลายท่านล้วนแล้วแต่ผ่านการเดินทางในป่าดงพญาไฟมาด้วยกันแล้วทั้งสิ้น หากว่าพระภิกษุรูปใดที่ผ่านบททดสอบแห่งป่าอาถรรพ์นี้ไปได้ นั่นย่อมหมายความว่าจิตของท่านได้รับการฝึกฝนมามากพอแล้วที่จะไม่เกรงกลัวต่ออวิชชาใดๆ ป่าดงพญาไฟแห่งนี้เป็นป่าดงดิบที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล ทอดตัวตามความยาวบนเทือกเขาเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนทางธรรมชาติ ระหว่างดินแดนที่ลุ่มภาคกลางและที่ราบสูงภาคอีสาน อีกทั้งยังมีตำนานเรื่องหนึ่งที่กล่าวถึงที่มาของชื่อดงพญาไฟแห่งนี้ โดยตำนานดังกล่าวเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ในครั้งอดีต บริเวณที่เป็นป่าดงพญาไฟนั้นเป็นที่ตั้งของเมืองขวางทบุรี ที่ปกครองโดยขุนบรมราชา ในขณะนั้นผู้ปกครองที่มีจิตใจเมตตาอย่างขุนบรมราชา ได้มีประกาศออกมาว่า ทุกวันพระข้างขึ้นและข้างแรม ชาวบ้านทุกคนห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอันขาด หากฝ่าฝืนจะทำให้บ้านเมืองพบแต่หายนะและความวิบัติ ซึ่งในขณะนั้นชาวบ้านทุกคนต่างก็เชื่อในคำประกาศที่ออกมา และต่างปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด ซึ่งก็ทำให้บ้านเมืองอยู่อย่างสงบมาเป็นเวลาช้านาน จนกระทั่งมีการเข้ามาของเจ้าเมืองคนใหม่ ซึ่งมีนิสัยโหดร้ายและชอบก่อกรรมทำชั่ว เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ซึ่งเมื่อเจ้าเมืองเป็นผู้กระทำเสียเอง ชาวบ้านที่มีนิสัยชั่วร้ายเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ได้ใจกระทำตามบ้าง จนเกิดความเดือดร้อนไปทั่ว เรื่องราวในขณะนั้นล้วนอยู่ในสายตาของเจ้าผู้เป็นใหญ่แห่งฟากฟ้าอย่างพญาแถน ซึ่งในที่สุดท่านก็ทนต่อพฤติกรรมที่ชั่วช้าเหล่านี้ไม่ไหว จึงได้เนรมิตฝูงงูพิษยักษ์จำนวนมากให้มาเข่นฆ่าชาวบ้านทั้งหมด จนในที่สุดเมืองแห่งนี้ได้กลายเป็นเมืองร้าง เวลาผ่านไปจึงมีบุรุษหนุ่มรูปงามผู้รักการผจญภัยชื่อว่าคัตถกุมาร ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นชาติภพหนึ่งของพระโพธิสัตว์ และเพื่อนรักอีกสองคนชื่อว่าไม้ร้อยกอและเกวียนร้อยเล่ม ได้บังเอิญเดินทางผ่านมาที่เมืองแห่งนี้ เมื่อทั้งสามคนได้เข้าไปสำรวจในเมือง ก็ไม่พบผู้คนอาศัยอยู่เลย จึงรู้ว่าเมืองดังกล่าวเป็นเมืองร้าง แต่แล้วทั้งสามคนก็สังเกตเห็นกลองใบใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่อย่างน่าสงสัย ทางไม้ร้อยกอจึงตัดสินใจลองเอาไม้ตีกลองดู ซึ่งก็เกิดเสียงประหลาดออกมา ทางคัตถกุมารจึงได้ใช้ดาบเปิดหน้ากลองออกดู ปรากฏว่าข้างในกลองใบใหญ่นั้นมีหญิงงามซ่อนตัวอยู่ ภายหลังจึงทราบว่าหญิงงามผู้นี้คือพระธิดาของเจ้าเมือง ซึ่งมีนามว่ากลองสี ได้ซ่อนตัวอยู่ในกลองนี้ ครั้งที่ฝูงงูยักษ์ได้ลงมาเข่นฆ่าผู้คนในเมือง หลังจากนั้นพระธิดากลองสีก็ได้ขอให้ช่วยพาออกจากเมืองนี้ พร้อมทั้งยังเตือนว่าอย่าจุดไฟ เพราะควันจะทำให้พญาแถนรู้ว่ายังมีคนอยู่ในเมือง และจะส่งฝูงงูพิษยักษ์ลงมาอีก แต่ทางคัตถกุมารกลับคิดว่าที่ผ่านมาชาวเมืองได้ชดใช้กรรมที่ก่อไว้มากพอแล้ว ควรที่จะหลุดพ้นจากคำสาปเหล่านี้เสียที จึงได้ออกรวบรวมชาวบ้านที่รอดชีวิตหรือหลบออกไปนอกเมือง ให้มาช่วยกันก่อกองไฟขนาดใหญ่ ควันที่เกิดจากกองไฟนั้นพวยพุ่งขึ้นไปไม่นาน ก็มีงูพิษยักษ์จำนวนมากลงมาจากฟากฟ้า เลื้อยลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน จนท้องฟ้ามืดมิด เข้ามาทำร้ายชาวบ้านและบุรุษทั้งสามอย่างไม่มีความปราณี แต่ทั้งสามคนและชาวบ้านต่างร่วมแรงร่วมใจ จนสามารถสังหารงูพิษยักษ์เหล่านั้นได้จนหมด ซึ่งระหว่างการต่อสู้ที่แสนยาวนานนั้น ก็ได้เกิดฝนตกอย่างหนัก จนกระแสน้ำพัดพาซากงู ไปกองเป็นภูเขาขนาดยักษ์ ซึ่งต่อมาได้เรียกภูเขาลูกนั้นว่าเขาภูโฮง หรือภูหอ ส่วนที่มาของชื่อดงพญาไฟนั้น เกิดขึ้นมาจากกองไฟขนาดยักษ์ที่ลุกโชติช่วงนี้เอง นอกจากนั้นเมืองขวางทบุรีต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองนครราช ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบัน หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวสงบลง ไม้ร้อยกอและพระธิดาก็ได้แต่งงานและครองเมืองขวางทบุรีสืบต่อไป ส่วนคัตถกุมารและเกวียนร้อยเล่มก็ได้ออกเดินทางท่องเที่ยวต่อไป ในยุคต่อมาชื่อของป่าดงพญาไฟนั้นเป็นที่รู้จักกันในนามป่าแห่งความตาย เพราะทุกย่างก้าวในป่าแห่งนี้ล้วนมีความตายแฝงอยู่ มีผู้คนมากมายที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ในป่าแห่งนี้ โดยมีสาเหตุแตกต่างกันไป ทั้งเป็นไข้ป่า ถูกสัตว์ร้ายกัดกิน ตลอดจนถึงถูกภูตผีปีศาจและอาถรรพ์ลึกลับเล่นงาน จนสาบสูญหรือเสียชีวิตไป คำล่ำลือถึงความน่ากลัวในป่าแห่งนี้ ถูกพูดปากต่อปากอย่างไม่ขาดสาย จนกระทั่งในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงโปรดเกล้าให้สร้างเส้นทางรถไฟ เชื่อมระหว่างป่าภาคอีสานและป่าภาคกลางเข้าด้วยกัน ซึ่งเส้นทางดังกล่าวจำเป็นต้องสร้างตัดผ่านป่าดงพญาไฟ โดยในขณะนั้นมีคำร่ำลือเกี่ยวกับเสือสมิงและอาถรรพ์ของป่าเป็นอย่างมาก แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะหยุดการสร้างเส้นทางในครั้งนั้น การก่อสร้างเส้นทางดำเนินไป โดยที่เจ้าหน้าที่จำนวนมากต้องสละชีวิตไปอย่างเป็นปริศนา มีคนเล่าว่าหากนำศพของเจ้าหน้าที่เหล่านั้นมากองรวมกัน จะได้เป็นภูเขาขนาดย่อมเลยทีเดียว ซึ่งเชื่อว่าสาเหตุที่เกิดการตายอย่างต่อเนื่องนี้ เป็นเพราะเจ้าหน้าที่ก่อสร้างเส้นทางได้ไปลบหลู่ผีป่าหรือเจ้าที่เจ้าทาง โดยเฉพาะพวกนายช่างต่างชาติที่มักปัสสาวะรดต้นไม้ขนาดใหญ่ อีกทั้งยังส่งเสียงเอะอะในขณะที่ล้อมวงกินเหล้ากันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งต่อมานายช่างต่างชาติเหล่านั้นต่างทยอยตายด้วยโรคไข้ป่า บางคนก็ถูกเสือคาบไปกินบ้าง หรือบางคนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จนเจ้าหน้าที่หลายคนต่างพากันหวาดกลัว ทำให้การก่อสร้างเป็นไปอย่างล่าช้า เรื่องดังกล่าวทราบถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงสลดพระทัยเป็นอย่างยิ่งที่มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงได้ทรงให้ยุติการก่อสร้างไว้เพียงเท่านี้ก่อน และทรงโปรดเกล้าให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตทั้งหมด ส่วนที่มาของการเปลี่ยนชื่อจากดงพญาไฟเป็นดงพญาเย็นนั้น เกิดขึ้นในครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเปิดเส้นทางรถไฟสายกรุงเทพถึงนครราชสีมา ในครั้งนั้น พระองค์เสด็จเดินทางผ่านป่าดงพญาไฟ หรือบริเวณเขื่อนลำตะคองในปัจจุบัน ขณะนั้นพระองค์สนพระทัยป่าดงพญาไฟแห่งนี้เป็นอย่างมาก พระองค์จึงมีรับสั่งถามข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้หนึ่งว่า ป่าแห่งนี้มีชื่อว่าอะไร ข้าราชการผู้นั้นก็กราบบังคมทูลว่า ชื่อว่าป่าดงพญาไฟ ทำให้พระองค์ทรงนึกถึงเรื่องราวความน่ากลัวเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ที่เคยได้ยินมาก่อน จึงตรัสสั่งว่าป่าแห่งนี้ชื่อฟังดูน่ากลัว ควรให้เปลี่ยนชื่อว่าดงพญาเย็นแทน โดยมีจุดประสงค์ให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แถบนั้นอยู่อย่างร่มเย็น เพราะที่ผ่านมานั้น ชื่อป่าดงพญาไฟมักจะนำแต่เรื่องเดือดร้อน ความตายและความหายนะมาให้ ถือว่าเป็นชื่อที่ไม่เป็นสิริมงคลเลย ประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่มีการเปลี่ยนมาใช้ชื่อดงพญาเย็น ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยก็เริ่มทยอยมาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ดังกล่าวมากขึ้น โดยมีการปลูกพืชผักและผลไม้ไว้กินเองกับขายเป็นจำนวนมาก เกิดเป็นหมู่บ้านเล็กๆประมาณ สามสิบ หลังคาเรือนอยู่บนยอดเขา ต่อมาได้มีการยกฐานะพื้นที่ดังกล่าวเป็นตำบลเขาใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอปากพลีในจังหวัดนครนายก ในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ พื้นที่ดงพญาเย็นแห่งนี้ได้กลายเป็นชุมนุมโจรจากทุกทั่วสารทิศ ซึ่งเมื่อถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองตามไล่ล่า ก็จะเข้ามาหลบอยู่ในดงพญาเย็น เจ้าหน้าที่ส่วนมากเมื่อเห็นดังนั้น ก็ไม่กล้าทำการติดตามต่อ เพราะไม่มีความชำนาญในพื้นที่ อีกทั้งยังเกรงกลัวอาถรรพ์ป่า แม้ว่าจะเปลี่ยนชื่อจากดงพญาไฟ เป็นดงพญาเย็นแล้วก็ตาม จนกระทั่งประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทางราชการได้ส่งปลัดจ่างนิสัยสัตว์เข้ามาปราบปรามซ่องโจรแห่งนี้ ด้วยความสามารถของท่าน ในที่สุดโจรกลุ่มต่างๆก็ได้สลายตัวไป และเมื่อท่านเสียชีวิตด้วยโรคไข้ป่าในวัย เจ็ดสิบห้า ปี ชาวบ้านก็ได้ยกย่องท่านให้เป็นเจ้าพ่อเขาใหญ่ ต่อมาในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้มีการสร้างถนนมิตรภาพตัดผ่านดงพญาเย็น ขนานกับบางช่วงของทางรถไฟ ทำให้พื้นที่ของดงพญาเย็นถูกเปิดให้ความเจริญเข้าไป ซึ่งก็เป็นไปอย่างรวดเร็วจนน่ากลัว ต่อมาได้มีการป้องกันปัญหาดังกล่าว โดยการตั้งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ขึ้น โดยดงพญาเย็นก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งนี้ ทำให้ช่วยชะลอความเจริญที่ลุกล้ำเข้ามาในผืนป่าแห่งนี้ได้ ปัจจุบันนี้บริเวณดงพญาเย็นถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่นักท่องไพรจำนวนมากใฝ่ฝันจะไปเหยียบย่ำสักครั้งในชีวิต ดงพญาไฟหรือดงพญาเย็นในทุกวันนี้ แม้จะถูกความเจริญลุกล้ำไปมากพอสมควรแล้ว แต่คงไม่มีใครปฏิเสธว่ายังมีความน่ากลัวซุกซ่อนอยู่ในป่าแถบนี้ ปีปีหนึ่งจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยที่หายสาบสูญไปอย่างไร้สาเหตุ หรือไม่ก็เสียชีวิตอย่างอนาถ และเชื่อได้ว่าความอาถรรพ์ของผืนป่าแห่งนี้ยังคงเป็นสิ่งที่น่ากลัวเสมอสำหรับผู้มาเยือน